สวัสดีทุกคนนะครับพบผมไซมอนเนาะวันนี้เราก็อยู่กันในเกมนะครับเวทมนต์แห่งความตายนะวังแวมไพร์เนาะเป็น map ที่คนเล่นประมาณ เจ็ดพันสามร้อย คนนะครับโดยที่ map นี้นะครับมันใช้เบอร์เกอร์สุ่มนะครับสิบเบอร์เกอร์เนาะต่อหนึ่งครั้งในการสุ่มนะผมเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับรอบนี้ ก็มีโค้ดใส่นะไม่รู้ว่ามันแจกโค้ดตรงไหนหาไม่เจอนะครับ <laughs> โอเคนะผมอ่ะใช้สิบเบอร์เกอร์ในการสุ่มนะครับหรือไม่ก็จะใช้เบอร์เกอร์นะครับซื้อก็ได้เนาะพวกเห็ดพวกกอบบินนะครับพวกจอมโจรนะผมพวกนักประดิษฐ์ฝึกหัดนี่คืออะไร ฉันรู้สึกว่า มานาไหลมากกว่าฉันคิดอ่าเป็นนักเวทฝึกหัดนะครับ ก็ใช้เบอร์เกอร์ซื้อเนาะเยอะมากๆเนาะ <laughs> โคตรเยอะเลยนะเบอร์เกอร์นี่อัศวินนะผมโอกาสออกนะครับพวกอ่าสีเขียวป่ะนะครับผมผมว่ามันมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะพวกสีนี้ก็ก็พอเล่นได้นะครับเป็นความหายากประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการออกนะครับพวกอัศวินนะผมอัศวินนะครับแล้วก็ นักรบนะครับจะมีของติดตัวมาเนาะ แล้วก็เป็น ผู้มีเกียรตินะครับ อ่ะมีแหวนดัดทองคำนะผมแล้วก็ หมวกด้านบนเนาะนักเวทก็มีหมวกนะครับแล้วก็มานามานาสองขวดหมวกวิเศษ กำแพงดิบ เฮ้ยมีจริงเหรอ <laughs> โอเคครับต่อไปก็เป็น epic นะผม epic epic ก็มีพวกอ่า อะไรอะ ไซคลอปนะครับหรือว่ายักษ์นะแล้วก็ปีศาจนะโอกาสออก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะผมว่ามันก็ดีนะโอกาสนี้แต่ว่ามันก็ผมก็ไม่เคยสุ่มไปถึงมันทีนะผม แล้วก็ตำนานนะผมพวกโรนินนะพวกซามูไรโรนินนางฟ้านะผมใช้ สองพัน อ่าแฮมเบอร์เกอร์นะเบอร์เกอร์นะในการซื้อนะ นะผมแต่ว่าเกมนี้ค่อนข้างฟาร์มยากมากนะกว่าจะกว่าได้แต่เบอร์เกอร์นี่มัน ค่อนข้างอ่า ตึงมือพอสมควรเลยนะครับ ไม่ต้องพูดถึงในการในการเก็บเบอร์เกอร์เลยนะผมประมาณเดือนนึงกว่านะอาจจะได้ก็ได้นะครับต่อไปเป็นตำนานนะผม มีราชานะครับราชามีมงกุฎมีดาบนะครับแล้วก็สัญญาวิญญาณเนาะ น่าจะเป็นการเรียก การ summon ตัวละครออกมานะผมแล้วก็ Necromancer นะครับมีกำแพงมืดนะครับมีพวกคาถา potion นะครับแล้วก็หมูวิเศษนะครับแล้วก็ โทมัสนะครับของบอลเดสนะก็คือ ซ่อมซ่อมหนามของปีศาจ นะครับผมแล้วก็อะไรนะ อาชีพอะไรอะ ชอกันปะ อืมไม่รู้เหมือนกันครับน่าเป็นอาชีพอะไรสักอย่างเป็นนักเวทหรือเปล่า <laughs> โอกาสออกประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสออกน้อยมากๆนะผม ก็ ก็สุ่มไปประมาณ ห้า ห้าหมื่นครั้งก็ออกครั้งหนึ่งก็ได้ครับอาจจะนะผม <laughs> ไปอ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมแล้วเราก็ ใช้ทองนะผมซื้อขายไปขายไปนะผมแล้วก็ขายไปนะครับเราได้เป็นของเริ่มต้นเนาะเป็น คาถาเวทนะครับแล้วก็ มีเงินอีกหนึ่งร้อยสิบเหรียญทอง คำถามคือเขาบอกว่าเขาให้ ขวดอ่ามานามาสองขวดไหนล่ะไหน ไม่เห็นมีเลย <laughs> ไม่เห็นมีจริงๆนะครับ งั้นผมจะซื้อเป็น mana potion เอาไปสองขวดแล้วกันเนาะ แล้วก็เก็บมา เก็บมานะครับแล้วก็ไปซื้อถ่านต่อ ไปซื้อถ่านต่อนะครับขี้เกียจเดินเข้าไปข้างหน้าเนาะผมก็อ้อมไปดีกว่า นี้ใช้สี่สิบห้าในการซื้อเรียบร้อยนะหมดแล้วเราก็แบกไป แบกไปนะครับแล้วก็ เอาไปฟู ปุ๊บเรียบร้อยนะไป let's go นะผมแล้วก็ เราก็ reload กระสุนไว้ก่อนนะครับเราก็ รอนะ กำลังขับม้าไปนะครับขับม้ายูนิคอร์นไป <laughs> มันคือม้ายูนิคอร์นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะมันคือม้าเวทมนต์อะไรสักอย่างเนาะ ทางฝั่งซ้ายมือเราเป็น อ่าซากหักพังอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็เข้าไปนะแล้วก็ไป อ่าเปิดพวกกอบลินกันเลยเปิดก่อนได้เปรียบ อืออืมอืมอืม มาเพื่อนนี่แน่ reload กระสุนนะครับเออเก็บไป อีกทีไหมอีกทีไหม อืมเรียบร้อยนะครับเราก็เคลียร์เรียบร้อยเนาะ เก็บพวกถ่านหินพวกเชื้อเพลิงไปนะครับโอ้โหมาเวทมนต์เรากินเชื้อเพลิงเป็นพวกถ่านหินด้วยเฮ้ยได้รูบี้นะครับ <laughs> แล้วก็ได้โอ้โหได้ของดีด้วยข้างบนเป็นอะไรเป็นฐานหรือเปล่า ไอ้เพื่อนเราก่อนเดี๋ยวผมต้องให้ปลากลัวอีกเหรอ หาดนี้นะเพื่อน เอาได้แล้วเรามันค่อยเก่ง <laughs> ค่อยเก่งค่อยตึงนะไปไปกันต่อดีกว่าฮะ ผมว่าผมเอา <laughs> มานามาไม่พอเนาะ มันน้อยหรือเปล่ามันกินในเดียวหมดเลย ข้างหน้านี่เป็นเห็ดยักษ์นะครับเห็ดยักษ์นี่ค่อนข้างที่จะใช้ พลังงานฟุ่มเฟือยเนาะ เดี๋ยวผมจะรีบวิ่งไปนะครับวิ่งไปเก็บของแล้วก็ รีบกลับมาเลยดีกว่าไม่สู้นะครับ ลืมซื้อยาสปีดมาอีกให้ตายเถอะ ข้างหน้ามีถ่านหินเนาะก็สแกนก่อน เอาละมันจับเราได้นะครับ โอเค จับก็จับ มา เป็นพวกดาบโอ้ของดีเลย ผมว่าผมวางดีกว่าวะ ใช้ดีกว่าเผื่อมันหมดเนาะ คัมภีร์นะครับ โอ้โอ้ดูมันตีดูมันตี ตีโคตรเบาเลย แล้วมันแบบตีโคตรเจ็บเลยนะครับผมว่าเป็นสายเวทดีกว่า <laughs> เป็นสายเวทดีกว่านะครับเดี๋ยวเรา ลองเก็บของก่อน เก็บพวกของมีค่าก่อนนะพวกคัมภีร์พวกอะไรนะครับ ผมว่าเราซื้อมะนาวน้อยเกินไปหรือเปล่า ไปตุยไปซะ สามหนึ่งสองสามสี่ นี่แน่ โอเคเคลียร์นะครับ เวลา พลังจะหมด พลังจะหมดนะครับพลังจะหมด งานเข้าจัดเลยนะฮะ แต่ว่ามีเบอร์เกอร์อยู่โอ้โหมังแล้วเนี่ย มาไงกันเพื่อน โคตรเยอะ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  โคตรเยอะโอ้โหรักษาก่อน โคตรเยอะโคตรเยอะนะครับ มันตีดูมันตีดูมันตีดูมันตี มาไงกันเนี่ย เบอร์เกอร์ของฉัน ขอเบอร์เกอร์ก่อนตายได้ไหม ขอเบอร์เกอร์ก่อน เก็บของก่อน <laughs> ชิวๆนะครับยังชิวๆอยู่นะตอนนี้ ใช่ปะ ใช่เบอร์เกอร์ไหม ใช่หรือเปล่า มันคืออะไร สมุดอะไรสักอย่างนะครับหนังสือโบราณ เชื้อเพลิงมีคุณค่าโอ้เก็บไปนะผม ผมว่าข้างหน้าน่าจะเป็นของ epic แน่ๆเลย เกือบสวยแล้วนะถ้าผมไม่ซื้อดาบมาด้วยนี่ถ้าผมไม่ได้เก็บดาบด้วยผมว่าผมตุยว่ะอืม มา ดาบมา ขอฟันได้ไหม ฉับๆอะฉับๆผมว่าผมเล่าติดบั๊กดีกว่ามา ทางนี้เพื่อนทางนี้ โอ้ดูคุณทำนะครับ โอเค เคลียร์เนาะ ไหนนะ ของอะ มีไหม หมดแล้วนะครับผมว่าผมรู้หมดแล้วเนาะ ทุกอย่างที่เราเก็บมานี่คือคุ้มเกินคุ้ม ของโคตรคุ้มจริงๆนะครับ อ่า ข้างหน้านะครับมีป้อมโจรเนาะ เดี๋ยวผมเปิดก่อนกันโอ้ยเดี๋ยวรอก่อนนะผม โอ้เขากำลังบวกกันอยู่นะตอนนี้กำลังชุลมุนเลยนะครับ ส่วนผมเหรอผมก็ไปเสือกนะครับด้วยการยิงพวกอยู่ในป้อมกันเลย มาไงวะเนี่ยฮะ มาไงวะ โอ้บวกกันมันเลยนะผม บวกกันมันสะใจนะครับ ส่วนผมเหรอตุ๋ย เรียบร้อย โอ้โคตรเยอะนะครับ เรียบร้อยนะผมโจรเป็นฝ่ายชนะนะครับ ส่วนผมก็มาเก็บของเหลือต่อ เรียบร้อยโอ้มาไงวะเนี่ยเฮ้ย เงางามโอ้เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์แจกฟรี ผมก็เก็บศพของพวกนี้นะครับเอาไปขึ้นเงินเดือนนะผมขึ้นเงินนะ พวกโจรนะมีค่าหัว หมดยัง หมดยัง อ่ะโอเค ล็อตแรกของเรานะครับเรา เชียบม้าก่อน เชียบม้าก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ไปเชียบม้าก่อนเพื่อน เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอาโจรมาล็อกไว้ ด้วยความว่องไว นะผม ว่องไวโคตร แล้วก็เรียงให้เป็นเรียงให้มันเป็นระเบียบนะครับ มีอีกไหม มองว่ามันจะไม่มีแล้วนะ เป็นพวกเงินมีคุณค่านะครับแล้วก็เงินอีกสองก้อนโอ้ เบอร์เกอร์อีกหนึ่งก้อนนะครับหวานเจี๊ยบ อันนี้น่าจะมีค่าอยู่นะ มานาสิ้นเปลือง ยารักษา แล้วไอ้หมอนี่ล่ะขายได้หรือเปล่า มันขายได้ไหมไอ้ตัวเนี้ย อืออือ ขายได้ไหม มีคุณค่าอีพิกจิ้งจอกแดง มีคุณค่าผมขายหมดแหละ ปึ๊บ มา เดี๋ยวผมวางของก่อนเนาะวางจัดเรียงพวก อุปกรณ์ก่อนนะพวกคนก่อนนะครับ พวกของที่มันมีค่าเนาะ เรียงกันไว้ อันนี้ก็เป็นเงิน เงิน และก็เงิน มีอีกไหม ไม่น่ามี ผมก็มาเก็บพวกกล่องนะครับเอาไปขายนะครับเอาไปเผา โอเค พอยัง น่าจะพอแล้วเนาะ ไป เดินทางต่อดีกว่าครับผมตอนนี้เราก็ชิวๆนะครับ ฮึบ เรียบร้อยเต็มปิบ เต็มปิบเลยนะครับ ตอนนี้ก็ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย เมตรแล้ว ผมว่านะมันน่าจะยาวเลย เพราะว่าผมไปเจอพวก ซามูไรเนี่ยผมตายตลอดเลยนะครับ เผลอประมาทมันเนาะ ไอ้พวกซามูไร เช่นวิ่งไวๆนะครับ มันมาฟันเรา ผมต้องพยายามใช้พวกอ่าบั๊กติดพื้นนะครับช่วย อ่า พวกโจรนะครับ ไป ขับไปหน่อย มามะ มาตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงนี้เพื่อน มายัง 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 เรียบร้อยนะครับ ของฟรีเนาะ ของฟรีๆเลยนะครับ ตัวนี้ ตีฟรีด้วย โอเค เราไปเก็บพวกมานาดีกว่า มานา แล้วก็พวกยารักษา โอ้ โคตรเยอะเลยนะครับ ชิวๆเนาะ เรามีพวกยารักษาเยอะมากเลย เฮ้ย เราขี่ได้นะครับ เราขี่พวกจิ้งเหลนได้นะ โคตรเท่ เก็บได้ไหม อุ้มได้เนาะ โอ้ ไม่ตายด้วย โอ้ โอ้โห งั้นสวยเลยเงี้ย สิบห้า สิบบาท ก็ ก็ถือว่าพอใช้ได้ งั้นผมขอซื้อ speed ก่อน เดี๋ยวเผื่อต้องใช้นะครับ speed potion เก็บไว้ก่อน ติดไว้นะครับ ต้องใช้จริงๆ จังๆ สักทีหนึ่ง แล้วก็รีกระสุนก่อน mana potion ขอสัก อ่า สี่ห้าขวด พอละ มีไหม เรียบร้อย ไป ไปกันต่อดีกว่าครับ ออกเดินทางได้เพื่อน สามหมื่นเมตรแล้ว ตอนนี้ แล้วผมก็ได้เอานะผม อ่า ปังคุงมาด้วยนะครับ ปังคุงนะครับ ที่เราขี่มา แล้วก็ แบกน้องเลยนะ แล้วเขาแบบ เราสามารถควบคุมน้องได้นะครับ แล้วเราก็ ใช้แมกกาซีนตีและไกลได้ ชิวๆนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเมตร ผมว่าผมเจออะไรบางอย่าง ผมเจออะไรบางอย่างนะครับ เจอพ่อมด ผมเปิดก่อนเลย ได้ปะ ผมว่าผมผมว่ามันมันยิงมันยิงปังคงตายแน่เลย มา มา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 สู้กัน เรียบร้อยนะครับ ตุยไปแล้ว โคตรอ่อนเลย โอ้โห ไอพวกผีพูดนี่มันซื้อไม่เลิกเนาะ ไป ไปก็ไปเพื่อน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนหอคอยนะครับ เพื่อไปเก็บอุปกรณ์ก่อน เป็นพวกของมีค่าพวกสมุดเวท เยอะๆนะครับ สมุดมีคุณค่านะครับ แล้วก็ศพนักเวทที่เป็นแค่เชื้อเพลิงกลางๆ เฮ้ยไม่นะ ปังคุงของฉัน เฮ้ย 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 โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้ย โอเค มันตัวอะไรวะเนี่ย มีบอสเหรอ โอเคครับผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังไซมอนด้วยนะผมผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ โคตรสวยเลย